เราไม่ได้เกิดมาใช้กรรมนะ เราเกิดมาเพื่อสร้างบารมี ถ้าเราคิดว่าเราเกิดมาเพื่อชดใช้กรรม นั่นก็แปลว่า เราได้สาปแช่งตัวเองตลอดเวลา อะไรก็กรรม อะไรก็กรรม จงบอกตัวเองว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างบารมี มันก็จะเป็นกุศล เป็นพลังบวก การสร้างบารมี สร้างที่ใจของเรานะ เวลาเราโกรธ เราจะวางมันยังไง ถ้าเราวางมันได้ อันนั้นบารมีก็เริ่มเกิดขึ้นที่ใจของเราแล้ว บารมีทางธรรมคือการเอาชนะจิตใจของตนเอง การชนะกิเลส โลภ โกรธ หลง การจะเอาชนะความโกรธได้ เราต้องฝึกสติอยู่เนืองๆ พยายามที่จะให้อภัยคนอื่นบ่อยๆนะ การให้อภัยเนี่ยก็เหมือนกับการไม่เอาเชื้อความพยาบาท ความอาฆาตไว้ในจิตใจของเรา ความโกรธของเรามันก็จะน้อยลง เมื่อเรารู้จักให้อภัยคนอื่นอยู่เสมอๆ เป็นประจำ เป็นนิสัย เวลาเราโกรธปุ๊บ หายใจเข้า หายใจออกเบาๆ สบายๆ มองจิตใจของตัวเองเป็นหลักนะ มองว่าตอนนี้มันโกรธเพราะอะไร เพราะความไม่ได้ดังใจหรือเปล่า หรือความอาฆาตพยาบาท หรือเพราะเขาไม่ถูกใจเรา เราเลยไม่ชอบเขา หรือมาจากความโลภ มาจากความอยากได้ แล้วเราไม่ได้ดังใจ ไม่ได้ดังสิ่งที่เราต้องการ อันเนี้ยเราก็ต้องมองอยู่เป็นประจำ การขัดเกลานิสัยของเราอยู่เนืองๆ แล้วใจของเราจะเย็นขึ้น ความโกรธของเราก็จะน้อย เมื่อเราทำเป็นนิสัย เวลาเราโกรธปุ๊บ หายใจเข้าแล้วก็มองมัน มันก็จะรุ่มร้อนอยู่ข้างในเนาะ แล้วก็บอกว่าจิตนี้ไม่เที่ยง จิตนี้ไม่ใช่เรา ไม่มีอะไรเป็นของเรา วาง แต่ถ้าเรายังไม่ถนัดก็ลองนับลมหายใจดูก็ได้ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือพุทโธก็ได้ แล้วแต่เราถนัดนะ ถ้าเราถนัดมากๆเข้า โกรธปุ๊บ ตัดปั๊บเลย มันจะเป็นเช่นนี้ครับ ฝึกไปเรื่อยๆ เมื่อไรก็ตามเราเนี่ยอยู่เหนืออารมณ์ ชนะกิเลสของตัวเอง เมื่อนั้นอริยทรัพย์ก็จะเกิดขึ้นภายในนะ อริยทรัพย์ก็มาจากการชนะกิเลสนั่นแหละครับ เราอาจจะไม่ได้ชนะทั้งหมด แต่เราชนะเป็นระยะระยะก็ยังดี เป็นพระอริยะระยะอยู่เนืองๆนะ แม้แต่พระโสดาบันเอง ก็ยังไม่ได้ชนะกิเลสได้ทั้งหมด ก็ยังเหมือนมนุษย์ทั่วไป เพียงแค่ท่านเหล่านั้นก็ยังเพียรที่จะคอยละอยู่เนืองๆ ธรรมะนัดขัดนิสัย สวัสดีครับ